สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเนสหมอดูจิตตยิปซีนะครับ วันนี้ก็ ต้อนรับวันหวยออกนะครับ วันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ไพ่ก็ ขึ้น 10 เหรียญเลย ก็อยากจะให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีเฮงถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีได้รับทรัพย์รับเงินกันนะครับ แล้วก็มีปัญหาคาใจอะไรก็ขอให้ทุกเรื่องผ่านไปได้ด้วยดี ใครที่มัน ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เจอคนเอาเปรียบก็ ขอให้หลุดพ้นได้นะครับ ขอให้หลุดพ้นได้ แล้วก็คนรักความรักความรักที่ดีมันเลือกได้นะครับ อย่าทนอยู่กับจมอยู่กับความรักห่วยๆหรือว่าผู้ชายเร็วๆหรือผู้หญิงนี่เร็วๆเลยนะครับ เราอาจจะไม่ได้ดีร้อยแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์เลือกที่ว่าจะ ไม่ต้องทุกข์ทรมานหรือว่าอะไรอยู่กับ คนไม่จริงใจอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ เจ็บมาเยอะนะครับหมายถึงว่า <laughs> กับเรื่องความรักก็ ไม่ได้บอกว่าชินชาแต่ก็ มันเป็นบทเรียนฮะบทเรียนชีวิต ให้ได้เรียนรู้ให้ได้ก้าวไปให้ได้โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแก่ขึ้นนั่นเอง ปีนี้ผมก็42แล้วนะครับ ก็ ครึ่งคนแล้วฮะ วัยไม่เรียกว่าวัยก็วัยกลางคนเต็มตัวแล้ว <laughs> ก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วครับ ทั้งดีทั้งร้ายทั้ง อุปสรรคปัญหามากมายก่ายกอง ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกคน ได้ผ่านไปฮะเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะครับ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ทุกคนเข้มแข็งนะครับแล้วก็รู้ว่า คำว่าสู้ๆนะมันจะดูเหมือนกับเฉยๆแต่ก็ มันก็ไม่มีคำอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคน สำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับนึกถึง การดูดวงหรือว่าทำนายทายทักหรือว่าชะตาชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ มาคุยกับผมได้ครับ เนสหมอดูจิตตยิปซีครับ ฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับ